ดีนะเฮ็ดนอกบ้าน โอเคเลยจ้ะน้ำพริกนรกของเราคิดว่าทุกอย่างลงตัวดีแล้วล่ะ โอเคจ้ามื้อนี้ก็อยู่นอกบ้านอีกแล้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำพริกนรกปลาป่นเด้อจ้ะ สิ่งแรกก็สิเจียวหอมก่อนเด้อ ตอนนี้สิเจียวกระเทียมแล้วเด้อจ้ะกระทะฮ้อนล่ะ โอ้บ่แม่นเจียวหอมจ้ะ อันนี้ทำน้ำพริกนรกเมื่อ เมื่อวานนะเฮ็ด เอ่อพริกนรกแตกจ้ะ โอ้ยตายน้ำมันหลาย เจียวสองครั้งจ้ะ เมื่อวาน ก็เจียวแล้วที่นี่ก็เฮ็ดน้ำพริกนรกแตกมันบ่พอจ้ะ มันนี่ก็เลยเจียวใหม่ต้องเฮ็ดอ่า น้ำพริก นรกปลาป่นจ้า สิต้องให้เหลืองกรอบเลยเด้อจ้าน้ำพริกนรกปลาป่นนี่ เดี๋ยวจะเฮ็ดข้างนอกเห็นบ่เห็นแสงตะเวนจ้าล่ะ คือน้องอุ้งอิงห้องเพลงแหละ แสงตะเวนจ้า อันเนี้ยเฮ็ดน้ำพริกข้างนอกค่ะ <laughs> แสงตะเวนเหลือเฟือเลยจ้ะ โอเคนี่ก็เป็นกระทะที่สอง อันนี้ก็เจียวเสร็จสับเรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วจ้ะหอมเจียวบัดนี้มาเริ่มเฮ็ดน้ำพริก นรกปลาป่นกันได้เลยจ้า ปิดไฟแล้วเด้อจ้ามาเบิ่งส่วนผสมน้ำพริกนรกปลาป่นเนาะ มันบ่มีสูตรลงสูตรลับหยังดอก เฮาก็สิเฮ็ด ด้วยน้ำมะขามเปียกให้มันเปรี้ยวหน่อย น้ำปลาด้วยจ้ะ เอ่อเรื่องความเข้มนี่ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเฮาใส่ ของหน่อยของหลาย แต่ก็สิต้องจืดไว้ก่อน เฮาผสมของพวกนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเฮาก็มาเคี่ยวให้มันเข้ากัน โอเคแล้วเฮาก็สิต้อง เติมเกลือนำ บ่แม่นว่าแต่น้ำปลา เกลือนำจ้ะ ชูรสจ้ะ ตามมักตามชอบ แล้วก็ รสดี ตอนนี้ก็จะเอาพริกลงแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ถุงนี่ก็กิโลหนึ่งเมื่อวานเฮ็ดไป ครึ่งกิโลนี่ก็เฮ็ด อีกครึ่งกิโลจ้ะเป็น น้ำพริกนรกผัด เราท่านได้เปิดไฟจ้ะเพราะว่าเฮายังใส่ของบ่ครบ เป็นปลาป่นจ้ะ ปลาฉลาก ปลาฉลากนี่ก็ประมาณสามร้อยกรัม เพราะว่าสั่งมาแล้วล่ะ ชั่งกิโลมาแล้ว เดี๋ยวจังสิเปิดไฟได้จ้ะ เฮาสิคนเล่ให้มันเข้ากันก่อนเฮาจังสิเปิดไฟจ้ะแต่สันเดี๋ยวมันสิไหม้ กระเทียมเจียวจ้ะกะเอา กะประมาณ สองร้อยกรัมนี่แหละ ตอนแรกว่าสิเพิ่มพริกเข้าไปเพิ่มบ่ไหวดอกจ้ะซิมเบิ่งแล้วโคตรเผ็ดเลย อันนี้ก็ เป็นหอมเจียว ที่เฮาเจียวเอาไว้ ประมาณนี้ก็พอจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิคลุกเข้าให้มันเข้ากันเฮาก็จังสิเปิดไฟคั่วให้มันแห้งจักหน่อยเด้อจ้ะ แต่บอกได้เลยว่าโอ้ย เผ็ดอีหลี ดีนะเฮ็ดนอกบ้าน โอเคเลยจ้ะน้ำพริกนรกของเฮาคิดว่าทุกอย่างลงตัวดีแล้วล่ะ เปิดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเปิดไฟแห้งบ่ได้ หุงข้าวอ่อนๆเลยเด้อจ้ะ แล้วก็ เอ่อต้มไข่ โอ้ย สุดยอดความเผ็ดเลยเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ โอ้ย ชิมอีกก่อนกรอบ โอ้ยเผ็ดอีหลี โอ้ย ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ โอ้ย